บอกเล่า 965 โดยอมรบรรจง และสุวิทย์ มิ่งมน
ไปสู่ช่วงสานพลังสร้างสุขภาวะกับสช.กันค่ะ
สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือสช.
ค่ะเข้าสู่ช่วงนี้หน้าฝนมาแล้วนะคะฝนตกเข้ามาเราจะมีส่วนร่วมในการปราบยุงลายกันอย่างไรค่ะชุมชนสานพลังปราบยุงลายพาหะร้ายนำมาซึ่งไข้เลือดออกแล้วก็อีก 2-3 ไข้ทีเดียวนะคะที่เป็นพาหะจากยุงลายมีอะไรบ้างนั้นจะได้พูดคุยกันกับคุณเพ็ญศรีสุดชาค่ะคุณเพ็ญศรีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างคะอยู่ที่ ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ค่ะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหินนี่อยู่อำเภออะไรนะคะ
อำเภอเมืองสวงค่ะ
อ๋อเมืองสวงใกล้ปทุมรัฐใกล้กับสุวรรณภูมิค่ะคุณสุวิทย์ ดิฉันเคยขับมอเตอร์ไซค์ตกถนนค่ะคุณเพ็ญศรี <laughs> อยู่สุวรรณภูมิ เบรกไม่อยู่ ก็เจอเนาะก็คุ้นเคยกับพื้นที่อย่างดีทีเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชุมชนสานพลังปราบยุงลายเพื่อป้องกันไข้เลือดออกคุณเพ็ญศรีทำอะไรบ้างคะ
อ๋อ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนการป้องกันของพวกเราชาวตำบลหนองหิน ก็ให้ความสำคัญกับการป้องกันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ป้อง
ไข้เลือดออกนี้ถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นของพวกเราเลยทีเดียวค่ะ
ที่หนองสวงนี่นะคะที่หนองหินนี่นะคะ
ที่หนองหินค่ะ
ค่ะ อำเภอเมืองสวงเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ละปีนี่เจอคนไข้เยอะไหมคะที่หนองหิน
ทีนี้ในการ อ๋อ เมื่อก่อนเจอเยอะค่ะ แต่ทีนี้พอเรามีธรรมนูญพื้นที่ เราก็ทำเป็นกติกาเป็นมาตรการในการป้องกันค่ะ ก็เหตุการณ์ก็ทุเลาเบาบางลงค่ะ
ค่ะ
ก็เจอบ้างเล็กๆน้อยๆ บางครั้งก็ไม่ได้เกิดในพื้นที่ค่ะ ก็เป็นเคสนำเข้า อย่างลูกหลานไปเรียนต่างถิ่นไปเรียนที่อื่น เป็นไข้กลับมาในพื้นที่ อย่างนี้ก็มีค่ะบางครั้ง
ค่ะ เอ๊ะอย่างธรรมนูญที่คุณเพ็ญศรีพูดถึงนี่ มีข้อกำหนดร่วมกันยังไงบ้างคะขยายความหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ เป็นกติกาว่าด้วยการป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ
ค่ะ
อย่าง เราก็ทราบกันดีว่าไข้เลือดออกนี้ มียุงลายเป็นแมลงนำโรคไปสู่คนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ เรายึดสโลแกนที่ว่าไม่มีลูกน้ำไม่มียุงลายไม่มีไข้เลือดออก
ค่ะ
ฉะนั้นในธรรมนูญของพวกเราจึงกำหนดขึ้นมาว่าทำอย่างไรถึงจะไม่ให้มีลูกน้ำ
ค่ะ
เราก็สร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนค่ะ
ให้ทำยังไงบ้างคะ
อย่างประชาชนค่ะอย่างประชาชนนี้ก็ให้ดูแลบ้านเรือนของตนเอง ภาชนะที่มีน้ำขังก็ให้เปลี่ยนทุก7 วันหรือให้เฝ้าดูแลค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนอสม.ก็ทำหน้าที่ตรวจตาแนะนำให้ความรู้ชาวบ้าน บางครั้งก็มีปลากินลูกน้ำปลากระดีก็เอาไปใส่ในภาชนะที่มีน้ำขัง แล้วก็คอยกำกับดูแลตรวจตาให้ ประชาชนในเขตรับผิดชอบ ซึ่งอสม.รับผิดชอบ8 หลังค่ะ
ค่ะคนหนึ่ง8หลังคาเรือนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ต้องดูแลประชาชนทีนี้ในส่วน ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนี้ก็ห่างหอกระจายข่าวไม่ได้ค่ะคนกลุ่มนี้เพราะว่าเป็นบุคคลสำคัญ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชน ให้รู้จักตระหนัก ให้ความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออกว่าเป็นแล้วเป็นยังไง อันตรายยังไงค่ะ
คือยังไงก็คือเฝ้าหอกระจายข่าวห่างไม่ได้หรือพูดเช้าพูดเย็นครับพ่อใหญ่สุวิทย์
ค่ะ ค่ะเป็นสื่อค่ะ
คล้ายๆแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เช้าอ้าวผู้ใหญ่บ้านก็พูดกำนันก็พูดเรื่องไข้เลือดออกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนท้องถิ่นท่านนายกแล้วก็ทีมงาน ก็คอยให้การสนับสนุน
ยังไงบ้างคะ
เว ลาเกิดไข้เลือดออกหรือว่าเวลามีความจำเป็นต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ในการป้องกันท่านนายกก็จะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ
อย่างอะไรคะทรายอเบตเขาแจกไหมหรือแจกอะไรบ้างสนับสนุนอะไรบ้างคะมุ้งเขาให้ไหม
อ ย่างของตำบลหนองหินนี้จะไม่ แนะนำหรือไม่ส่งเสริมการใช้สารเคมีค่ะ เราจะมีนวัตกรรมของพวกเราค่ะ
ยังไงคะ
ก็ มีธงสามสีค่ะอาจารย์
ค่ะ
เวลาอสม.ลงตรวจใน8 หลังของตนเองถ้าบ้านหลังไหนเจอลูกน้ำก็จะขึ้นธงสีแดงหน้าบ้านค่ะ
โอ้ยเจอตัวหนึ่งก็ขึ้นเลยเหรอคะ
ขึ้นค่ะ
ตายคุณสุวิทย์บ้านดิฉันถ้าจะหลายผืน
<laughs>
เจ้าขอหนึ่งตัว ก็ขึ้นธงแดงแล้วถัดมาเป็นสีอะไรคะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าตรวจไม่พบก็จะขึ้นธงเขียวให้ธงเขียวก็เหมือนไฟเขียวค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ก็คือปลอดภัยสะดวก
อืม
ทีนี้ถ้าธงเขียวครบ3 เดือนก็จะขึ้นธงขาวให้ค่ะ
อืม
ถือว่าบ้านหลังนั้นปลอดเชื้อ ไปมาหาสู่ได้ไม่มีอันตรายแต่ถ้าบ้านหน้าบ้านไหนที่มีธงสีแดงแสดงว่า เป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่น่าเข้าไม่น่าไปคบค้าสมาคมค่ะเพราะว่ามีสิ่งที่เป็นอันตรายอยู่ในครัวเรือนค่ะ
โอ้ย ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะในการดำเนินงานของตำบลหนองหิน
อัน
ก็ครั้งแรกก็รู้สึกว่าจะ ยังไงล่ะเจ้าของบ้านก็จะเห็นธงแดงอย่างเขาไป ไล่ไปนากลับมาเขาก็จะค่อนข้างแปลกใจบางคนก็ ชักจะมีอารมณ์ค่ะทีนี้พอ อธิบายให้เข้าใจว่า ธงนี้หมายถึงอะไร ธงเขียวธงแดงธงขาวหมายถึงอะไรทีนี้เขาก็ยอมรับเขาก็ดูแลของเขาค่ะทีนี้
อสมให้คำแนะนำเพิ่มไหมคะพี่เพ็ญศรีถ้าสมมติบ้านอมรเนี่ยมีแต่สีแดงทั้งนั้นเลยโอ้ยบ้านคุณสุวิทย์มิ่งมลเนี่ยสีขาว
แทน ค่ะ
สะอาดสะอ้านลูกน้ำสักตัวก็ไม่มี ถ้าบ้านอมรมีสีแดงเยอะๆบ่อยๆต่อๆกันเนี่ยอสมจะเข้ามาให้
นี่ทำยังไงต่อไปอ่า
ข้อมูลความรู้บ้างไหมคะ
อ๋อเป็นกติกาค่ะอาจารย์คือถ้าสมมุติว่าพบสีแดงนะคะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากเจ้าของบ้านเจ้าของครัวเรือนเขาจะรีบกุลีกุจอไปหาว่า มีลูกน้ำอยู่ภาชนะไหนเขาก็จะทำลายด้วยตัวเขาเองทีนี้ถ้าอสม.เข้าไปตรวจพบอีกก็จะเอาชื่อแล้วก็บ้านเลขที่ไปให้ผู้นำชุมชนค่ะประกาศชื่อทางหอกระจายข่าว
โอ้ยประจานเลยเหรอ <laughs> อายนะเนี่ยขึ้นธงแดงก็อายอยู่แล้ว <laughs> ชื่อออกหอกระจายข่าวอีก
ตกลงกันแล้วค่ะ <laughs> ตกลงกันแล้วว่าจะทำอย่าง
อ๋อตกลงกันแล้ว
อ๋
นี้ค่ะ
ธรรมนูญบอกแล้ว
อตกลงแล้วนะแล้วได้ผลไหมฮะพอทำอย่างนี้จริงๆออกการระบาดในพื้นที่เนี่ยนะหมดไปเลยไหมฮะแบบนี้
<laughs> ค่ะ
โอ้ มีแนวโน้มดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้คือชุมชนสานพลัง ร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆมีบ้างไหมคะที่แบบประเภทว่าเฮ้ยทำไม ไม่ทำตามธรรมนูญที่ตกลงกันไว้แดงก็แดงซ้ำซากอยู่อย่างนั้นนะคะพี่เพ็ญศรี
ก็ ส่วนมากก็จะทำกันตามกติกานะคะเพราะทนความอายไม่ไหวค่ะ
ค่ะ ทำตามกติกาค่ะคุณสุวิทย์เพราะเขินเพราะอาย <laughs> เป็นที่ร่วมรู้กัน ก็ให้ความร่วมมือเป็นแบบนี้นะคะ ขยายจากหนองหินไปสู่พื้นที่อื่นบ้างไหมคะ นวัตกรรมธงแดงเขียวขาวเนี่ยค่ะ
ของอำเภอเมืองสวงมีอยู่5ตำบลก็ขยายไปทั้ง5ตำบลค่ะ
ก็คือ
ก็แล้วก็มีอำเภออื่นๆก็ แล้วก็ต่างจังหวัดก็มีค่ะที่เขานำนวัตกรรมนี้ไปใช้เขาก็ ส่งข่าวมาบอกว่าโอเคนะไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมาก
อืม
อย่างทรายอะเบตหรือน้ำยาพ่นนี่หมดเป็นครั้งละหลายหมื่นเป็นแสนก็มีในพื้นที่ใหญ่ๆทีนี้
ค่ะ
ใช้ธงนี้หมดไม่กี่พันค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ทำผืนใหญ่ค่ะอาจารย์ทำผืนเล็กๆเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ใช้ได้นานค่ะ
ค่ะ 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 มีที่ไหนบ้างคะที่มาดูงานในพื้นที่ของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหิน แล้วก็นำไปเป็นแบบอย่าง แล้วก็โทรศัพท์กลับมาบอกพี่เพ็ญศรีบอกว่าใช้ได้ผลนะคะ เล่าตรงนี้ให้ท่านผู้ฟังฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ก็มี จะเอาจังหวัดไหนเนาะเพราะว่ามาเยอะค่ะ
เอาสักหนึ่งจังหวัดแล้วกันค่ะ ที่พี่เพ็ญศรีจำได้
อ๋อจังหวัดเลยค่ะจังหวัดเลยนี้ก็สื่อสารกลับมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ เขาก็นำกลับไปใช้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ 17 มิถุนายน เจอผู้ป่วยไข้เลือดออก ที่มารพสต.หนองหิน จำนวนมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะในขณะนี้
อ๋อในสถานการณ์ไข้เลือดออกกำลังระบาดนะคะ
ค่ะ
มีเด็กนักเรียนค่ะเด็กนักเรียนม.6 คนหนึ่งนะคะ เขาไปติวอยู่นอกพื้นที่ค่ะกลับมาก็มีอาการค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็
ค่ะ
ใช้ การมีส่วนร่วมของชุมชนในการ ควบคุมก็ไม่เป็นอันตรายอะไรแล้วก็ไม่มีรายต่อไปเกิดขึ้นอีกค่ะ
ค่ะ ก็ย้ำกับท่านผู้ฟังเนาะว่า ปีนี้สถานการณ์โรคไข้เลือดออกในประเทศไทยเนี่ยแค่ประมาณ 5 เดือนที่ผ่านมามีผู้ป่วยแล้ว 17,000 คนค่ะก็ค่อนข้างที่จะน่าห่วงเหมือนกัน
ถือว่าน่าห่วงนะ
อาการรุนแรงไหมคะ คุณเพ็ญศรีตอนนี้ไข้เลือดออกเขาบอกว่าเจอแล้วเนี่ยโอ้ยมีภาวะช็อกแล้วก็เสี่ยงที่จะเสียชีวิตเป็นแบบนั้นไหมคะ
อ๋อมันแล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคนค่ะ บางคนก็รุนแรงมากถึงกับช็อกถึงกับเสียชีวิตบางคนก็
ค่ะ
ไม่รุนแรงค่ะก็คือสภาวะร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะอย่างอยู่ในพื้นที่ชุมชนทางอีสานเขาก็จะเป็นชุมชนที่ทุกคนค่อนข้างจะรู้จักกันทั้งหมดเลยเนาะในหมู่บ้าน นึกถึงพื้นที่ในเขตเมืองค่ะอย่างเทศบาลอย่างอำเภออย่างอะไรพวกนั้นนะคะพี่เพ็ญศรีนวัตกรรมธงสามสีนี่มันน่าจะพอใช้ได้ไหมคะ
ถ้าเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็มุ่งไปที่ประโยชน์ของ ส่วนรวมของชุมชนนี้คิดว่าใช้ได้ค่ะ มันจะสำคัญตรงการสื่อสาร และการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจมากกว่าค่ะ
ค่ะต้องคุยกันว่างั้นเถอะนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะ มาร่วมกันสานพลังหัวใจสำคัญของการสานพลังเพื่อที่จะก่อเกิดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการปราบยุงลายหรือว่าทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอื่นๆนะคะในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหินพี่เพ็ญศรีใช้อะไรอะคะที่ดึงความร่วมมือจากทุกคนมาทำเรื่องดีๆแบบนี้ร่วมกันนะคะ
อ๋อเราก็ให้ความจริงใจกับเขาค่ะเราก็ได้ความจริงใจกลับมา
อ๋อให้ใจก็ได้ใจ
ค่ะ
ความร่วมไม้ร่วมมือก็ มีมาแบบนี้เนาะ ที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะอยากจะฝากเรื่องอื่นๆถึงท่านผู้ฟังบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็การสร้างเสริมสุขภาพนะคะไม่ว่าจะมิติใดก็ช่าง ทั้งการส่งเสริมการป้องกันการ ดูแลรักษาไม่ว่าจะทุกกลุ่มวัยทั้งวัยเด็กวัยรุ่น ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง
ค่ะ
เราจำเป็นต้อง อาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในชุมชน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็คือร่วมกันดูแลร่วมไม้ร่วมมือกัน ก็จะทำให้สังคมชุมชนเราน่าอยู่ค่ะ
ค่ะมีท่านผู้ฟัง inbox มาค่ะคุณสุวิทย์คุณเพ็ญศรีคะบอกว่าจริงๆเนี่ยชาวหนองหินเขามีการใช้ชีวิตแบบอยู่ดีมีแฮง เป็นยังไงอะคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็อยู่ตามอัตภาพตามสภาพพื้นบ้านตนเองนะคะก็คืออย่าอยู่อย่างพอเพียงความสุขก็คือความสุขที่เราพึงมีค่ะ ไม่ได้ ไอเห่อเหิมหรือฟุ้งเฟ้อเกินตัว ก็คือถ้าเราอยู่แบบพอเพียงตามวิถีของพวกเราก็จะความสุขก็จะเกิดขึ้นและยั่งยืนค่ะ
อ๋อ ยังไงอะคะอยู่แบบพอเพียงมีวิถีชีวิตแบบไหนยังไงที่นำไปสู่รูปแบบชีวิตแบบนี้อะค่ะ
ก็คือตามบริบทของพวกเราค่ะตามบริบทที่มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายก็คือถึงจะเป็นสมัยใหม่เราก็ไม่ไปจนสุดโต่งนะคะ
ครับ
เราก็ยังยึดรากเหง้าของพวกเราอยู่ค่ะ
อื ม
วิถีรากเหง้ายังถ้าพูดถึงร้อยเอ็ดเขามีอะไรบ้างคะ อันนี้เราเองก็มาจากชุมชนคนอีสานนะถ้าอย่างชุมชนคนอีสานบ้านเราเนี่ยก็จะมีฮีต12คอง14ทำบุญตามประเพณีอย่างเงี้ยค่ะ ที่หนองหินยังเป็นแบบนี้อยู่ไหมคะ
ค่ะยังยึดมั่นยังเหนียวแน่นค่ะในฮีต12คอง14แล้วก็ ยังเคารพผู้อาวุโส
ค่ะ
บุญงานประเพณีต่างๆแล้ววัดวาอาราม
ไป
เคารพในศาสนา
อื
ยึดมั่น
ม
ประเพณีต่างๆอันนี้ก็จะเป็นครรลองในการดำเนินชีวิตค่ะ
ค่ะย้อนกลับมาเรื่องฮิตนิดนึงก่อนที่จะหมดเวลาซะก่อนโควิด-19 ดูแลกันยังไงบ้างไหมคะที่หนองหิน
โอ้โหเข้มข้นมากเลยค่ะอาจารย์
<laughs> ยังไงบ้างคะ
เพราะว่าเป็นอีกตำบลหนึ่งในเมืองสวงที่มีคนอพยพที่มีพี่น้องประชาชน ส่วนนี้อพยพมากที่สุดค่ะไปทำงานต่างถิ่นแล้วก็กลับมา เฝ้าระวังกักตัว ช่วงจากกุมภามาแทบจะไม่ได้ ไอกิจกรรมอื่นๆเลยค่ะ เฝ้าระวังอย่างเข้มข้นมากเลย
ไปเยี่ยมกันยังไงคะที่อื่นนี่เขากักตัว
ระหว่างโควิดกับไข้เลือดออกนี่มีตรงไหนเหมือนกันต่างกันไหมฮะในการรณรงค์นี่ตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ ก็คือไข้ สองโรคนี้อันตรายเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นแล้วเสียชีวิต แต่ไข้หวัดไอ โควิดโคโรนานี้ก็คือ เราจะมองไม่เห็นค่ะเราจะมองไม่เห็นว่าการ
ค่ะ
เป็นไวรัสในอากาศเนาะการติดต่อกัน
ค่ะ
ทีนี้ไข้เลือดออกนี้เราจะมองเห็นก็เกิดจากลูกน้ำอยู่ในโอ่งในแอ่งในภาชนะอยู่ในบ้าน
ค่ะ
อยู่ในครัวเรือน อันนี้การกำจัดจะง่ายกว่าโควิด
ง่ายกว่า
การเฝ้าระวังคือเรารู้สาเหตุรู้ต้นเหตุ ไอ้ไข้หวัดเราก็รู้เหมือนกันแต่มองไม่เห็นอันนี้เราก็มองเห็นลูกน้ำเราก็มองเห็นตัวยุง
ค่ะ
เรามีเป้าหมายเนาะ
ค่ะก็สามารถที่จะกำจัดได้ดูแลกันได้การกักตัวของคนที่ออกมาทำมาหากินที่อื่นแล้วก็พอไม่มีงานทำในช่วงนั้นแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะพี่เพ็ญศรี
ค่ะ
ชาวบ้านให้ความร่วมมือมากน้อยยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ ก็ชาวบ้านตื่นตัวมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ เอื้ออาทรต่อเขา
ครับ
บางคนก็มีนะคะที่มาจากต่างถิ่นแล้วค่อนข้างจะหัวดื้อ
ครับ
ค่ะ
ก็จะบอกว่าตัวเองไม่เป็นอะไรประมาณนี้มากักทำไม อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ทางผู้นำชุมชนทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางท่านนายกก็ ร่วมมือกันก็คือทำงานเป็นทีม
ครับ
ถ้าคนไหนเกินขีดความสามารถของอสม.ที่รับผิดชอบใน8หลัง ก็จะรายงานมาที่คณะกรรมการระดับตำบล กรรมการระดับตำบลก็จะเข้าไปเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ แต่ถ้ามีใครมากไปกว่านั้น
ครับ
ระดับตำบลเอามาอยู่ก็จะมีเครือข่าย อีกระดับหนึ่งขึ้นมาระดับอำเภอค่ะลงไปเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ก็เอาอยู่นะคะที่ผ่านมา
ครับ พี่เป็นสีครับสั้นๆนาทีหนึ่งผมว่าทั้งโควิดกับยุงลายเนี่ยมันมีจุดที่เหมือนกันอยู่จุดหนึ่งที่ทำแล้วจะประสบความสำเร็จก็คือ เรื่องของความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนอยากให้พี่เพ็ญศรีฝากตรงนี้ถึงคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ในทั่วประเทศถึงเรื่องการรวมพลังการรวมใจกันในการทำหรือว่าต่อสู้กับโรคต่างๆอยากให้พี่เพ็ญศรีฝากตรงนี้ฮะ
อ๋อเราต้องมีจุดร่วมกันค่ะ ถึงจะหันหน้ามาร่วมมือกันแล้วก็ ก้าวเดินพร้อมกันไปสู่เป้าหมายได้อย่างของหนองหินก็คือจุดรวมของพวกเราก็คือมีธรรมนูญ
ครับ
เป็นหนึ่งเดียวธรรมนูญสุขภาพหรือธรรมนูญตำบล
ครับ
ถ้ามีจุดนี้เราก็จะพูดภาษาเดียวกัน
ครับ
ไปด้วยกันคิดเหมือนกันถึงจะคิดไม่เหมือนกันให้เหตุให้ผลเราก็จะมีจุดร่วมเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เองเนาะ
เนาะ
เป็น Key to Success กับจุดร่วมกัน
คือพอมีจุดร่วมแล้วจะต่างกันไงเดี๋ยวมันจูนเข้ามาตรงกันได้นะครับ
ค่ะขอให้ใจตรงกันจุดร่วมร่วมกันก็สามารถที่จะทำงานสำเร็จได้ให้กำลังใจมากๆเลยนะคะพี่เพ็ญศรีคืนนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกลายเป็นอาจารย์สุวิทย์กับอาจารย์อมรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
<laughs> นะ
พูดคุยกันกับคุณ
แต่ฟังดูแล้วก็ดีนะ
ค่ะ
คือถ้าเราเนี่ยคนนอกมองเข้าไปเหมือนจะแรงอ่ะถ้าเขาไปเจอยุงบ้านคุณจะแฝนธงแดงเลยนะโหดูร้ายๆแต่ที่ไหนได้พี่พิสิทธิ์ว่า
ค่ะ ไม่ ชื่อนามสกุล
เขาตกลงกันไว้หมดแล้วนะ
นี่คุณสุวิทย์ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ประกาศหอกระจายข่าวคิดถึงชุมชนอีสานใช่คะท่านผู้ฟังหอกระจายข่าวนี้ดังไป8บ้าน5บ้านเลยนะคะ
ครับ <laughs> ก็คือ ถ้าเป็นบ้านป้ามอนก็คือแค่หน้าบ้านจะได้ลกล้างไปเลยไงไม่มีคนกล้ามานั่งแค่หน้าบ้านเลยเพราะนั่งแล้วมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวยุงจะบินมาเกาะมากัดหรือเปล่านะแต่มันก็ได้ผลนะครับ
เดี๋ยวยุงบิน ก็ อีกหนึ่งก็คือสะท้อนด้วยว่าท่านเองเนี่ยไม่ใส่ใจดูแลความสะอาด
ครับ
ในบริเวณรอบบ้านด้วยนะคะเพราะว่ายุงลายเนี่ยไข่ในน้ำสะอาด
อืม
ไข่ในกะโหลกกะลานู่นนี่นั่น แจกันดอกไม้ แม้แต่น้ำหล่อขาตู้กับข้าวอ่ะแต่น้ำสกปรกยุงลายไม่ไข่อะค่ะไม่อยู่มีแต่ยุงรำคาญยังไงก็ฝากท่านผู้ฟังด้วยนะคะนี่คือช่วงของสานพลังสร้างสุขภาวะกับสช.ค่ะจะเจอกับท่านผู้ฟังทุกค่ำคืนวันพุธพุธหน้าเราจะพาไปไหนยังไงเรื่องอะไรบ้างรอติดตามนะคะแต่ว่าคืนนี้หมดเวลาแล้วคุณสุวิทย์และดิฉันอมรลาท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะ
ไม่อยู่ นะครับ สวัสดีครับ
สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือสช.
บอกเล่า 965 ที่ 96.5 FM คลื่นความคิด